มันจะต้องมีทางออกเสมอ มันจะไม่อดแล้วกัน เพราะคำพูดหนึ่งในทางโหราศาสตร์ก็บอกว่าเทวดาเลี้ยง คนที่เป็นหมอดูเนี่ยคือเทวดาเลี้ยง แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนักเรียนอยู่มานานแล้วลาออกจากมนุษย์เงินเดือนของราชการเป็น10 ปีแล้วนักเรียน10 ปีเต็มละ10 ปีเต็มที่ลาออกครับนักเรียน นะครับอยู่แบบสบายมาก คิดว่าตัดสินใจถูกต้องแล้วที่ลาออก ไม่ใช่ในส่วนราชการไม่ดีแต่คิดว่าชีวิตเราหาคำตอบให้แก่ชีวิตเราเจออะไรเงี้ย นะครับนั่นจะพูดให้ฟังนักเรียน ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่า หลายคนที่ยังไม่ทำในเรื่องการดูดวง แม้ว่าไม่ได้ลาออกจากงานประจำก็ตาม ยังไม่ทำต่างๆหลายคนเหล่านั้นล้วนแต่มีเหตุผล เงื่อนไขสารพัดเงื่อนไขครับนักเรียน สารพัดเงื่อนไขที่ตัวเองจะอ้างขึ้นมา ไม่พร้อมบ้างแหละกลัวเจ้าหนี้ทวงหนี้ มือถือไม่ดี แอปพลิเคชันไม่ได้ความรู้ไม่ถึง ไม่มีความกล้าเขินอายผัวไม่ให้ลูกไม่ชอบ หน้าไม่สวยไม่เป๊ะไม่มีเวลาโอ้ ฝนตกฟ้าแดดออกใบไม้ร่วง หมาเห่าแมวหอนสารพัดวิธีการจะอ้างนักเรียน ก็อยู่กับเงื่อนไขไปเถอะ ที่จะบอกให้ถ้ามันขนาดนั้นก็อยู่กับเงื่อนไขไปนักเรียน ที่พูดนี่พูดแบบอะไรดีอะ พูดประชด ประชัน พูดแบบ ท้อด้วยท้อแบบประชด คือมองอะไรในแง่ลบอย่างนั้นตลอดเวลาเลยเหรอชีวิต เห็นไหม ถ้าเธอไม่ทำใครจะทำถูกไหม แล้วทำเพื่ออะไร เรารักไง เรารักเราชอบ เหมือนจะมีผัวสักคนอะเหมือนจะมีเมียสักคนถ้าเรารักเราชอบทำไมแล้วก็ดูแล อยากใกล้ชิดเอาใจใส่เหมือนกันวิชาโหราศาสตร์เหมือนกันนักเรียนเรารักเราศรัทธาเราก็จะทำ ไม่มีข้อแม้ ไม่มีข้อแม้ถูกไหมมีข้อแม้อะไรมากดิ คนมีข้อแม้อะไรมากเป็นคนที่ล้มเหลวครับนักเรียน คนที่ล้มเหลวจะบอกให้นะ จะบอกให้ ครูทำนายดวงเนี่ยตั้งแต่วันแรกๆของการรู้จักโหราศาสตร์เลยนักเรียนทำนายเลย ทำนาย เรียนดาวปุ๊บทำนายดาวเลยนักเรียนรู้สึกว่าเรียนมาแค่กี่วันวะเนี่ย2 วัน 3 วันทำนายเลยนักเรียนแล้วก็ปั้งเข้าให้โอ้โห แม่นมาก เห็นไหมแม่นมากไม่อยากจะรื้อฟื้นเสียเวลา เรียนมาเดือนเดียวรู้จัก7ตัวทำนายเปี้ยงเลยตามครูสอนแม่นมากนักเรียน แล้วมันก็ผ่านไปเก็บไปเรื่อยๆนักเรียนสุขทุกข์สมหวังมีไปเรื่อยเลย นะครับ มันไม่ใช่ว่ารอให้เราเก่งบอกเลยว่าโหราศาสตร์ถ้ารอให้เก่งเนี่ยเกิดไปอีก3ชาติยังไม่ได้หรอก ไม่ได้เกิดไปอีก5ชาติก็ยังไม่ได้นักเรียน เชื่อครู ปกติจะไม่บังคับใครเชื่อแต่อันนี้มันไม่บังคับไม่ได้นักเรียนนะครับ เพราะว่าศึกษาแทบตุยเนี่ยศึกษาไปเกิดใหม่อีก5ชาติก็ยังไม่เก่งหรอกนักเรียน ยังไม่เก่ง แค่พอรู้ มันไม่จบเป็นนะใครว่าฉันเก่งฉันเบอร์หนึ่งของแผ่นดินเบอร์หนึ่งเมืองไทยนี่ ไม่มีอะไรมากไปกว่าการหลงตัวเองบอกก่อน มันเยอะจริงๆเนื้อหานักปราชญ์เขาก็ไม่ใช่คนมายกย่องตัวเองด้วยเข้าใจนะฉะนั้นแล้วที่ครูพูดเนี่ยคือว่าหนึ่งนักเรียนอย่ามีข้อแม้มากอย่ามีข้อแม้ ใช่ไหมอย่ามีข้อแม้อย่ามีอะไรต่างๆมากมาย นะครับลองดูพิสูจน์ดูทำนายดูมันมีความมหัศจรรย์อยู่ในคำทำนายของเรา ไหว้ครูแล้วก็ทำนายได้ก็อย่าหลงตัวเองใช่ไหมอย่าหลงตัวเองอย่าคิดว่าฉันโอ้แน่ฉันเซียนไอ้อย่างเงี้ยเห็นมาเยอะนักเรียนสุดท้ายก็ตุยไปเลยแต่ละคน <laughs> สุดท้ายก็ตุยกันไม่จบไม่สวยแต่ละคน บางคนเรียนไปเรียนมาเมื่อก่อนนะ ครูสอนพิธีกรรม พอทำเป็นพิธีกรรมเป็นหน่อยนึงแล้วหลงตัวเองแล้วตัวเองเก่งตุยแล้วนักเรียนเรียบร้อยนะบอกก่อน นะครับ เพราะศิษย์ได้รับการสั่งสอนจากครูบาอาจารย์อยู่แล้ว นะครับ ใช่ไหมครูเราเก่งแล้วเราไม่ได้เก่งนะครูเราเก่ง นะครับเข้าใจนะ